คุณสุเทพเทือกสุบรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็บอกเนี่ยนะจะทำทุกวิถีทางในแง่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการอยู่โดยเฉพาะประสานกับตำรวจสากล
อืม
ว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นผู้ก่อการร้าย แล้วก็บอกในทำนองว่าถ้าบริสุทธิ์ใจก็ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรกับการที่จะกลับมาต่อสู้คดีฟังดูฮะ
ค่ะ
สิ่งที่สามหน่วยงานนี้ได้ตกลงกันก็คือว่า อาจจะแจ้งไปที่ อินเตอร์โพล ตำรวจตำรวจสากล เพื่อ ให้ มีคำเตือนไปอย่างประเทศต่างๆว่า ขณะนี้ คุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้ต้องหา คดีก่อการร้ายของประเทศไทย แล้วก็ขอให้ประเทศต่างๆที่ทราบถิ่นที่อยู่ได้ แจ้งมานะครับ ส่วนกระบวนการในการขอตัวมาดำเนินคดีนั้นก็มีกระบวนการอีกต่างหากที่เขาตั้งข้อหาขออนุมัติ ศาลเพื่อออกหมายจับเนี่ย ไม่ได้ไปคิดเรื่องคุณทักษิณที่อยู่ประเทศไหนหรือจะเอาตัวมาอย่างไร แต่เขาว่าไปตามเนื้อหาสาระของคดีว่าคดีนี้มีใครเกี่ยวข้องบ้างที่จริงไม่ใช่เรื่องที่ จะต้องกังวลใจอะไรเลยครับถ้าคุณทักษิณคิดว่าตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวข้องคดีนี้ก็เดินทางมามอบตัวสู้คดี
ค่ะ